สวัสดีค่ะ จากยายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งคลิปค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกันนั่นเองค่ะยายสนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวไปเก็บเห็ดกันเลยค่ะ ดอกใหญ่ๆพี่น้อง ใหญ่ๆเลย ดอกใหญ่มากสวยมาก เอาทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งเครื่องบินที่นี่พี่น้อง มาเด้อมาเก็บเห็ดกับยายสนยายสนเริ่มมีหมู่แล้วพี่น้อง พวกมอเตอร์ไซค์ซิ่งก็เริ่มจะออกมาแล้ว ดูแต่ถ้าเห็ดมันอยู่ในไอ้ ในป่าเบอร์รี่อย่างกันนี่น่ะ เขาจะ ขายาวแล้วก็ใหญ่มาก อันนี้ก็เอาจนเน่าหมดแล้ว เนี่ยเน่าหมดแล้วพี่น้อง ที่เขาชุ่มเขาจะงอกก่อน แต่เขาจะขาใหญ่มาก ขายาวมาก มันในป่าเบอร์รี่ อุ้ย อัน อันนี้เอาได้ อันนี้เอาไม่ได้ อุ้ยเยอะแต่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวยายจะหันไปอีกทางโน้นยังมาก อยากจะไปทางไหนดี มันอยู่ในป่าเบอร์รี่เนี่ย ขนาดเขาซ่อนอยู่ก็ยังเอาหาเจอเนาะยายยายสนนี่ ขาใหญ่ๆเลยพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราหันมาทางนี้อีก นู่นเต็มไปหมดมีแต่เห็ด ว้าว ทำไมดอนนู่นดอนใหญ่มากเลยพี่น้อง นู่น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  ดอนเบลอเลย เราจะไปทางไหนเนี่ย เอายายจะไปทางไหน เต็มไปมีแต่เห็ด กอนี่ก็เห็ด อืม พี่น้องจ๋าเห็ดทั้งนั้น เขาขึ้นลาหมด อันนี้ดอกใหญ่มาก เขาจะเกิดก่อนเพราะมี ที่เขาชุ่มเขาชื่นพี่น้อง ว้าว ดูซ่อนอยู่ ดูเขาซ่อนอยู่พี่น้อง เนี่ย อยู่ยังไงยายสนก็เจอ อืม ถังจะคว่ำ เห็นไหมพี่น้อง ยายต้องดูก่อนว่ามันมีเห็ดเมาแทรกไหม ดอกดำๆเนี่ยไม่ใช่ กลัวที่สุดพี่น้อง อุ้ยดอกใหญ่มากพี่น้องจ๋า อันนี้ ขาก็ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เห็นไหม สวยงามค่ะสวยงาม เยอะมาก เป็นตาอ่อนซ้อน ใครจะมาเอาไปกินกันมาเด้อ พี่น้องจ๋าเราจะเก็บให้ ขายได้ก็ขาย ขายไม่ได้ก็แจกพี่น้อง มาเลยค่ะเด้อ ใครจะมาเอาไปกิน เยอะแยะไปหมด ว่ายายอยู่กับป่าเห็ดพี่น้อง นู่นน่ะเต็มไปหมด ทำไมบอกว่ายายอยู่ในป่าเห็ดถ้าเป็นเปรียบเทียบเปรียบเทียบเหมือนบ้านเราน่ะ มันจะเป็นบ้าน มีมีมีภูมีเขาหินมีอะไรแบบ แถวลพบุรีนะพี่น้องจ๋านั่นแหละ จะเป็นลักษณะนั้น บางพื้นที่มันก็จะเป็นบ้านทุ่งไง แต่บ้านยายสนอยู่บ้านป่าบ้านเขา ผลไม้ก็เยอะ ยายอยู่ภาคกลางเด้อพี่น้องจ๋า ถ้าพี่ๆน้องๆคนไหนที่ว่าเคยมาเก็บเบอร์รี่อ่ะ นี่ยายอยู่ภาคกลางจ้ะบลูเบอร์รี่ก็เหลือแต่กิ่งแต่ก้านละพี่น้อง เนี่ยต้นบลูเบอร์รี่ ฤดูใบไม้ร่วงต้นบลูเบอร์รี่ใบไม้ใบเขาร่วงหมดแล้วเหลือแต่ เหลือแต่กิ่งแต่ก้านละ เห็ดจะเต็มถังแล้วพี่น้อง อุ้ย จักสิไปทางไหน ปานยายเอามาปลูกเอาไว้เนาะพี่น้องเอ๋ย เห็ดไหม นู่นน่ะ หนาปึ๊ก เป็นแผ่นกระดังไปเลยนะพี่น้อง อย่างคัก เสียดายแต่เขานิ่มมันถูกฝนสามวัน ถ้าลองอุณหภูมิติด หนาวหนาวจักหน่อยต้นแข็งเปิ๊กขึ้นมากับคืน ที่แข็งไม่ใช่อะไรเด้อพี่น้อง เป็นน้ำแข็ง เก็บง่าย ฮักป๊อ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 กเลยเด้อพี่น้องถ้าเป็นน้ำแข็งน่ะอุณหภูมิ เย็นๆนะ เปล่า อดได้ไอ้เราพี่น้องอืม เขี่ยไม่เอานี่แล้วดอกงามปะนี่แม่เนาะจะให้เหลือไอ้เยอะ อืม หลอดสายตายายสนสมาไรเราอยู่ลึกลับปะนี่ก็ได้ เต็มปอกหลอกแล้วพี่น้อง เต็มถังแล้ว ดูจะเต็มปอกหลอกไหม เต็มปรีนะพี่น้อง นี่นะ อืม มาอยู่ลึกลับปะนี่ก็ยังอยู่งามงามพี่น้อง ย้อนเขาอยู่ลึกลับนี่แหละ อะไรนอนี่ย่านเป็นเฮ็ดเมาไม่กล้าหรอกเด้อ เฮ็ดเมาไหมนอ เก็บไปแล้วเหรอดอกนึงเฮ็ดกินได้ แต่เฮ็ดเมาติดกันกับโอ้ ให้ยายสนพิจารณาดูก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย กลัวกลัวกลัวอะไรยายกลัวเฮ็ดเมา ถ้าเฮ็ดเมาก็เฮ็ดกินได้อยู่ติดกันนี่ เอาดอกไหนเนาะจำได้ไหมเนาะยายสน ดอกงามๆนี่ละบ่เนาะเมื่อกี้นี่เอาทิ้งไปเถอะ ยายกลัวที่สุดคือเฮ็ดเมาพี่น้อง เขาอยู่ใกล้กัน อืม มามาราธอนมาราธอนวันนี้ จกเอาเนี่ยพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆนี่ อันนี้เรดเบอรี่เด้อต้นเรดเบอรี่มัน ใบเขาไม่ร่วงพี่น้องบลูเบอรี่ใบเขาร่วงอะเรดเบอรี่นี่ใบเขาไม่ร่วง อุ้ยเก็บมันเลยพี่น้องเอ้ยมันหลายหลาย ยายไม่ได้ไปทางไหนได้นี่นะอันตะคุบเข่าเก็บอยู่นี่ อันนี้ก็กอใหญ่ใหญ่พี่น้อง แต่เขาเละหมดแล้วอืมกระจายเอาไว้ปีหน้าจะได้งอกหลายๆ กำหวานเอาไว้พี่น้อง ทีหลายก็ เป็นลาหมด เอามือกำเป็นปุ่มเป็นปุ่มเลยเด็กพี่น้อง ความรู้สึกนั่น นุ่มมือเลยเด็กพี่น้อง นะ ไปทางไหนก็มีแต่เห็ดพี่น้องเอ้ย เอาบ่หวาดบ่ไหวแล้วมาช่วยยายสนตรงนี้น่ะ หลายคักอีหลี เก็บไปนี่ก็เก็บไปทำไมหมดเดี๋ยวนี้ พรุ่งนี้จะเข้าไปอำเภอค่ะ ไปอำเภอ เอาไปฝากน้องสาว เดี๋ยวไปน้องสาว น้องสาวสามี ยายสนอยู่ห่างอำเภอมาประมาณ สามสิบกว่าโล แต่ห่างจากเมือง ยี่สิบกว่าโลอำเภอไกลกว่า เคยมีไหมอำเภอไกลกว่าจังหวัดน่ะ เอาดูนี่ก่อนพี่น้อง เต็มถังปอกหลอกแล้วพี่น้อง วันนี้ได้ไปสองถัง มาเด้อเก็บเห็ดกับยายสนพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยเด้อ ดู บรรยากาศบ้านเขา ตกหลุม จะออกไปหารถละพี่น้องใกล้รถแล้ว เห็ดจะเห็ด ตรงไหนก็มีแต่เห็ด ใครอยากได้มั่ง เดี๋ยวยายเอาไปฝากเด้อ ขอบคุณมากๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาชมยายสนชีวิตในฟินแลนด์หรือว่ายายสนไทยฟินแลนด์เด้อค่ะเด้อ ลมเชิงแรงละพี่น้อง คงจะได้ออกจากป่าแหละ ไม่ฝนมาก็ลมมาละพี่น้อง ลมแรงแล้วกลัวต้นไม้ล้มทับ เห็ดก็ยังมากอยู่เอ้ย เต็มไปหมดพี่น้อง กระจะกระจายเต็มอยู่นี่ มองไปตรงไหนมีแต่ดอกเห็ด ฮู้ฮู้ฮู้ เห็ดทั้งนั้น เห็ดทั้งนั้น ดอกนี้ยังใหญ่ อุดมสมบูรณ์จริงๆพี่น้องเขตยายสนอยู่ เขตอื่นก็อุดมสมบูรณ์คือกัน แต่ว่า ลูกๆและหลานอยู่เนาะเขา ออกไปกว่าจะไปถึงป่าเห็ด ไปตั้งหลายกิโล เป็นเจ็ดสิบแปดสิบกิโลกว่าจะถึงป่าเห็ด ของยายนี่ออกมาไม่ไกลดอกพี่น้องหกกิโล สมัยก่อนยายปั่นจักรยานมาได้นี่นะ หกกิโลนี่ก็ ที่ปั่นมานี่ ก็เพราะปั่นจักรยานเดี๋ยวยายถึงรู้แหล่งเห็ดพี่น้อง แวะมาเรื่อยๆ ปั่นไปแวะไปปั่นไปแวะไปก็เลยไปรู้แหล่งเห็ดพี่น้อง ถ้าขับรถมันจะ มันมันอีกแบบหนึ่งไง ปั่นจักรยานเองแวะไปเรื่อยๆไง ยายก็เลยรู้ป่าเห็ดทีนี้ โอ้น่ะมีแต่ดอกงามๆพี่น้อง อ้อมข้างอ้อมเอวไปหมด หลายคัก อุ้ย อันนี้อยู่ในตะลุก ดอกเบลเลอร์เบล่า ขาอวบๆ เห็นไหม ขอบคุณมากๆเด้อทุกกำลังใจพี่น้องจ๋า ที่เข้ามาชม ยายสนชีวิตในฟินแลนด์หรือว่ายายสนไทยฟินแลนด์ค่ะ ทำไมยายถึงบอกชื่อสองชื่อพี่น้อง ชีวิตในฟินแลนด์ไทยฟินแลนด์ เมื่อก่อนยายตั้งชื่อช่องว่ายายสนชีวิตในฟินแลนด์พี่น้อง อืมยายมาเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษไทยฟินแลนด์ อันนี้ญาติเฮ็ดเมา พิมพ์อันไหนก็เจอพิมพ์ยายสนชีวิตในฟินแลนด์น่ะ มันจะขึ้นปั๊บเลยพี่น้องจ๋า หรือว่ายายสนสอเสือนอหนูมันก็ขึ้นพี่น้อง โอ้ย ฝากพี่น้องนำเด้อถ้าไม่มีพี่น้องยายสนก็ อืม ทำไปก็เหนื่อยไปพี่น้อง พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆมาให้กำลังใจยายก็ มีกำลังใจจะทำในคลิปหน้าต่อๆไป เต็มถังแล้วพี่น้องจ้า ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชมยายสนไทยฟินแลนด์จนจบคลิปค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ